สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เผลอดันไปกดก่อนนะคะ โอเค ก็เมื่อกี้ผิดด้านง่ายๆ วันนี้ก็จะมารับคำท้านะคะสกุชชี่ที่ชอบสิบอันดับเลย เหมือนเคยทำไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนท้ามาอีก ก็จะมาทำนะคะ โอเค มาเริ่มเลย อันดับที่สิบนะคะ ก็จะเป็น เป็นแพนด้าจัมโบ้ โอ้ มาอันดับที่สิบก็จัมโบ้แล้ว อันดับที่หนึ่งอาจจะแบบว่าเล็กจิ้วเดียว ใช่ นี่นะคะ เป็นแพนด้าจัมโบ้ ซึ่งที่ชอบอะไรที่สุดเพราะว่า เออมันก็ ชอบอะเวลามันบีบมันมันดีนะคะ ถึงเข้าอันดับนะ แล้วก็มีตำหนิอยู่ดำด้วยนะ มันมาตั้งแต่ยังไม่ดำแล้ว เอ้ย มันมาตั้งแต่ดำแล้วนะคะ โอเค อันดับที่เก้า ทวิต ทวิต ทวิตนะคะ นี่ ก็ slow มีตำหนิตรงนี้ หอมมาก แพนด้าจัมโบ้ก็หอม อันดับที่แปด เป็น มันโถ มันโถจัมโบ้ป่ะ ต้องพูดจัมโบ้ไหมอะไม่น่าจะต้องพูดนะคะ ก็มันโถนั่นแหละ อันนี้เหรอ ไม่มีลายเส้นนะคะ คิดว่ามีแต่มีแท็ก นี่ อันดับที่เจ็ด ชูชูชู เป็น หมี ของเบโดนะคะ เป็นหมีของเบโด สกุชชี่ที่ชื่อว่าหมีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันน่าจะมีชื่อของมันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันแต่สโลว์มาก นี่ รุนแรงมาก อันดับที่หก ใช่ไหมใช่ ชิว อันนี้อยากจะบอกว่ามันสโลว์มาก หอมมาก เป็นปังเนยนะคะ สโลว์มาก หอมมาก นี่ อันดับที่ห้า เป็นปังก้อน โอ้ย อารมณ์ออกไปให้หมด เป็นปังก้อนนะคะ ใช่ป่ะ ใช่เขาเรียกว่าปังก้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าชอบอยู่ เล็กแล้วก็หอมมาก อันดับที่สี่ ซาลาเปา slow มากนะคะ จริงๆมัน slow มาก จริงๆมัน slow มาก เออนั่นแหละ นี่ตำหนิก็คือตรงนี้ มันก็มีตำหนิทุกอันแหละ อันดับที่สาม ไข่โก เอ้ย พูดผิดทุกคลิปหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคลิป คือเคยถ่ายมันตอนแรกๆนะคะ ก็พูดผิด ไข่ขี้เกียจโกเดทามะ จะชอบลืมคำว่าขี้เกียจไป แต่มันก็เหมือนกันแหละเนาะ slow นะคะ slow มาก จริงๆมันมีลายเส้นด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันหายไปไหนอะ เพราะว่าถุงมันปิดเห็นปะถุงมันหนา ยังไม่เคยออกมานะคะ แต่เห็นเขารีวิวเขาบอกว่าไม่มีลายเส้น มันมีนะไม่ใช่ไม่มี อันดับที่สอง คิตตี้อยู่แล้ว เป็นแพนเค้กคิตตี้นะคะ ก็ slow นะ คิดว่า slow เห็นไหม มันก็ slow ชอบมาก ชอบคิตตี้ หอมมาก เออโอเค อันดับที่หนึ่ง ก็ต้องเป็นคิตตี้ใช่ไหม ใช่ นี่ มัน slow นะคะ ไม่แน่ใจว่ามัน rare หรือยัง แต่คิดว่าน่าจะยังนะ นี่เป็นแพะแล้วก็เป็นคิตตี้ ดูดิ ชอบมาก โอเค ก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับคำท้าสิบคำสิบอันสิบคำท้าสิบเอ่อสิบอันดับสกุชชี่ที่ชอบ ก็ขอท้าต่อก็คือคนที่ดูคลิปนี้เลย ไม่คิดอะไรมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะท้าอะไรอีกก็เม้นใต้คลิปนี้เลย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย